สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภาพที่ สามสิบเจ็ด ครับ คุณอยู่กับผมครับ บิน เซเว่นทีน ฟิฟตี้เซเว่น นะครับ ก็วนกลับมาอีกแล้วนะครับ กับสถานการณ์และบรรยากาศล็อกดาวน์นะครับผม ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ ช่วงนี้เราต้องช่วยตัวเองกันก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่ได้ออกไปพักผ่อน ไม่ได้ออกไปถ่ายรูป ไม่ได้ออกไปทำอะไรกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่าท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการแบบรีวิวตัวเองและการหาความรู้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับ เอ่อ อี พี ที่แล้วก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปเนี่ย ได้รับความสนใจมาก ผมดีใจมากนะ เพราะว่าเรียกได้ว่าแบบผมไม่ได้ทำตัวภาพที่ สามสิบเจ็ด มานาน แล้วพอลองกลับมาทำแล้วมันเป็น อี พี ที่ดีอย่างเงี้ย คนแชร์ในเฟซ เอ่อ เซเว่นทีน ฟิฟตี้เซเว่น เนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าแชร์ ล้อเล่นล้อเล่นครับ ก็ประมาณหนึ่งครับ สามสิบ สิบ ยี่สิบ แชร์อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็แฮปปี้มากๆแล้ว แล้วก็มีคนกดไลค์ให้เยอะพอสมควรเลย ผมเนี่ยเพิ่งกลับมาเริ่มทำเพจใน Facebook ใหม่นะครับ ชื่อ เซเว่นทีน ฟิฟตี้เซเว่น นะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็โตมาจากที่นั่น แล้วก็ไม่ได้ทำที่นั่นนานมากแล้ว เพราะว่ามัวแต่หมกมุ่นกับ Instagram แล้วก็ธุรกิจหรือว่างานอย่างอื่นเยอะไป เลยไม่ได้กลับเข้าไปเยี่ยม เรียกได้ว่าก็ลงก็เป็นการแชร์คอนเทนต์ที่แบบทำมาจาก Instagram อะเนาะ มันไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ใหม่สำหรับ Facebook เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่คล้ายๆว่าก็ไม่ได้แบบทำมาสำหรับคนที่แบบเพจไปคนที่ดูเพจหรือว่าใช้ Facebook ไปหน่อย แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ มิตรรักแฟนเพลงนะครับ ที่เคยติดตามกันตั้งแต่ Facebook Fanpage เอ่อ เซเว่นทีน ฟิฟตี้เซเว่น นะ กลับมานะครับ แวะเข้าไปคุยกันได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรารู้จักกันแหละ แล้วเราก็รู้สึกสนิทกัน สนิทกันในระดับหนึ่งเนาะ แฟนๆ Facebook เนาะ เราอยากกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เราอยากให้พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นมากกว่าการ เอ่อ โชว์ภาพ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากได้แบบปฏิสัมพันธ์ เรียกว่าแบบ reaction หรือว่าการโต้ตอบกันอย่างเงี้ย เราคุยกันในนั้นได้ครับ เพราะว่าผมว่า เออ จริงๆแล้วการถ่ายภาพมันก็คือการสื่อสารนะครับ ก็อยากให้ทุกคนกลับเข้าไปคุยแล้วสำหรับใครก็ก็ตามนะครับ ที่ เอ่อ ติดตาม Instagram ของผมก็แวะเข้าไปคอมเมนต์ หรือว่าอยากจะฟัง อี พี ไหนเนี่ย ก็แวะเข้าไปใน YouTube Channel ได้ ชื่อช่อง เซเว่นทีน ฟิฟตี้เซเว่น หรือว่า หนึ่งเจ็ดจุดห้าเจ็ด เหมือนกันครับผม อ่ะ มาเลยครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ไม่รู้ว่าจะน่าสนใจระดับไหนเนาะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ถูกถามมาพอสมควรเหมือนกันครับ เกี่ยวกับเลนส์ระยะโปรดของผม แน่ วันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเลนส์ระยะโปรดของผมเนี่ย ถ้าให้เลือกเลนส์ระยะเดียวเนี่ย ผมจะเลือกเลนส์ระยะไหนนะครับ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าใครที่ดูหรือว่าติดตามผมมาเนี่ย ก็จะรู้ว่าระยะโปรดของผมคือระยะไหน ใช่เลยครับ นั่นก็คือ ห้าสิบ มิลลิเมตรครับ อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อขายของอะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่รูปใน Instagram เนี่ย ผมว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรูปจาก ห้าสิบ มิลลิเมตรทั้งหมดเลย มาครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมจากประสบการณ์การใช้งานโดยตรงเนี่ย ทำไมผมถึงชอบเลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคล เอ่อ อาจจะชอบไม่เหมือนกันก็ได้ หรือว่าอาจจะชอบเหมือนกันก็ได้ อันนี้ไม่ผิดนะครับ ไม่ต้องย้ายย้ายระยะเลนส์มาแบบผมมาใช้เหมือนแบบผมนะครับ คือเอาที่ทุกคนถนัด เพราะว่ามันเป็นเรื่องความชอบและความถนัดส่วนบุคคลนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราเจอคู่แท้หรือว่าเลือกเลนส์ได้ถูกกับระยะของเราก็คือสไตล์การถ่ายของเราเนาะ ว่าเราถ่ายยังไง มีสไตล์การถ่ายยังไง ส่วนใหญ่เราถ่ายอะไร ซึ่งผมเป็น lifestyle photographer เนี่ย ผมก็จะชอบ เอ่อ ห้าสิบ มิลลิเมตรอยู่แล้ว เพราะว่ามันพกแล้วมันก็ใช้งานง่าย มันเรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นเลนส์เป็ดอ่ะ มันจะทำได้แบบ หลายๆอย่างในทุกๆแง่เลยครับ เรียกว่า เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นเลนส์เป็ดนะ เอาจริงๆ ถ้าสมมติว่าเลนส์ที่มันระยะที่มันกว้างกว่านี้ เวลา close up อะไรก็จะลำบากหน่อย ถ้าสมมติว่า ห้าสิบ มิลเราอยากได้กว้างๆ เราก็ถอยออกมาไกลๆหน่อย อ่ะ มาเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล แล้วก็จากประสบการณ์การใช้งานของผมเนาะ ว่าทำไมผมถึงใช้เลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตร เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตร เนี่ย เป็นเลนส์ที่ราคาถูกครับ และเป็นเลนส์เริ่มต้นสำหรับกล้องสมัยก่อนครับ สังเกตดูครับ ถ้าเป็น Nikon เอฟ เอ็ม ทู หรือว่าเป็น Olympus เอ่อ โอ เอ็ม วัน ต่างๆ นานาเนี่ย เลนส์ kit เลนส์ kit หมายความว่าเลนส์ที่แถมมากับกล้องอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตรเนาะ แล้วก็สมัยนี้ผมไม่รู้ทำไมเขาไม่ค่อยแถมเลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตรมาให้ อาจจะเป็นแบบต้องการให้มันซูมได้ ให้มันใช้งานได้อเนกประสงค์กว่าเมื่อก่อน แต่เมื่อก่อนเนี่ยเลนส์ ห้าสิบ ห้าสิบ มิลลิเมตรเนี่ยเป็นเลนส์ที่ราคาถูกครับ และเป็นเลนส์ kit เริ่มต้นสำหรับกล้องหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น Minolta เอ่อ Olympus Pentax Nikon Canon เออ จะมากับเลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตรหมดเลย หรือว่า Leica ชุดเริ่มต้นก็มากับเลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตร เอฟ สอง Summicron นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเลนส์ที่ราคาถูกครับผม อ่ะ ข้อที่สองเลย มันมีความใกล้เคียงกับสายตาการมองเห็นของเราค่อนข้างมากนะครับ ห้าสิบ มิลเนี่ยมันจะเหมือนตาเรามองเห็นนิดนึง อาจจะเรียกว่าแคบกว่า หรือว่าซูมเข้าไปมากกว่าสายตาคนปกติของเรานิดนึงเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ด้วยความที่มันทำให้เราอ่ะ เอ่อ ใกล้เคียงกับสายตาของเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบและถนัดที่จะใช้เลนส์มันนะครับ แล้วก็ช่างภาพสมัย ข้อที่ ข้อถัดไปนะครับ คือช่างภาพสมัยก่อนอย่างเงี้ย เขาก็ชอบใช้เลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตร ทำให้เราหา reference ในการที่เราจะถ่ายง่ายมาก อย่างเช่น Elliott Erwitt ก็ชอบ Henri Cartier-Bresson ก็ชอบ หลายๆคนก็ชอบ แทบจะเป็นเลนส์ kit ติดกล้องเลยครับ จริงๆ เจมส์ดีนยังชอบเลยมั้งเลนส์ระยะนี้นะ คือมันเป็นเลนส์แบบ normal อ่ะ คือแบบ ห้าสิบ มิลคือเลนส์ normal อ่ะ เลนส์ normal ก็คือเลนส์แบบเป็ดจริงๆ เออ มันก็เลย มันก็เลยเรียกได้ว่าใช้งานง่ายและถูกผลิตมาเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็ด้วยความที่มันถูกผลิตและได้ และได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานเนี่ย เออ ทำให้มันเกิดการออกแบบให้สามารถใช้งานหรือว่าขนาดและน้ำหนักเนี่ย เอ่อ มันจะต้องออกแบบมาให้ practical ที่สุด เพราะเป็นเลนส์ติดกล้องนึกออกไหม เหมือนเป็นรถรุ่นนิยมเขาก็ต้องมีการพัฒนาทำให้ขนาดมันไม่ใหญ่ เออ ขนาดมันไม่ใหญ่ แล้วก็ เอ่อ เรียกได้ว่ามันมากับกล้องตั้งยุค โอ้โห ผมว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เลนส์ห้าสิบมิลก็ ก็เริ่มมาแล้วนะ คือ คือแบบ โอ้โห มันมานานมากเลยอะ เป็นระยะ normal อะ ซึ่งถือว่าแบบ เออ มัน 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 มันแบบมานานด้วยแบบ story ของมันต่างๆนานา แต่จริงๆแล้วผมว่ารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นลักษณะสไตล์ของภาพที่มันให้ หรือว่ามุมของภาพที่มันให้เนี่ย ใกล้เคียงและเป็นอะไรที่เรารู้สึก familiar ครับ ผมรู้สึก familiar กับมันมาก ภาพถ่ายที่เราเคยเห็นก็มุมประมาณเนี้ย ทำให้เราถ่ายตามได้ง่าย อย่างนั้นอย่างนี้ครับผม ก็ ก็เลยทำให้ผมชอบเลนส์ตัวนี้มากที่สุด และเหตุผลที่สำคัญ เพราะด้วยผมใช้กล้อง Leica M เนาะ ซึ่งเป็นระบบ Rangefinder เนี่ย จะใช้เลนส์ห้าสิบมิลได้สะดวกกว่าเลนส์อันอื่นครับ คือหมายความว่าโฟกัสตรงกลางมันก็ใหญ่ประมาณนึง เฟรมภาพเราก็เห็นบรรยากาศด้านนอกว่าอะไรจะหลุดจากการโฟกัสของเราไปได้บ้าง แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยกล้องบางตัวสมัยก่อนที่ถูกออกแบบมาเช่น เอ็ม สาม เนี่ยก็ใช้เฉพาะเลนส์ห้าสิบมิลได้อย่างเดียว ถ้าใช้เลนส์อื่นก็ต้องมีแบบ goggle มีมาแปลง ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมัน มัน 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 มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นระยะที่แบบอมตะเหรอ เออ ใช้อย่างนั้นมากกว่านะ แต่นี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่แบบ last forever แบบตลอดไปเลย เพราะว่าในทางกลับกันผมรู้สึกว่ากล้องสมัยใหม่ก็มีเลนส์ที่น่าใช้ เพราะว่าเลนส์มุมกว้างสำหรับกล้องสมัยใหม่เนี่ยตัวเล็กมาก น่าใช้มาก และมันก็ให้ภาพมุมที่แปลกตา อย่างเช่นถ้าจำไม่ผิดจะมี ยี่สิบ มิล หรือว่า ยี่สิบสี่ มิลของ Sony ออกมาไม่รู้ ผมจำไม่ได้ละ แต่ผมรู้สึกว่าเป็นเลนส์มุม เลนส์วายที่ตัวไม่ใหญ่แล้วก็ f กว้าง คือแบบ practical มาก เราก็ไม่รู้เนาะว่าการใช้งานในยุคอนาคตต่อไปหรือว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง แต่ถ้าณเวลานี้ถ้าถามผมระยะที่ผมชอบที่สุดก็คือ ห้าสิบ มิล แต่ว่าณวันใดวันหนึ่งเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบเนาะ อ่ะ พูดถึงข้อดีกันมาขนาดนี้แล้วเรามาฟังข้อเสียมากดีกว่านะครับ ข้อเสียก็คือบางทีมันก็แคบไปในหลายกรณี เอ่อ สมมุติว่าคุณอยากจะถ่ายห้องทั้งห้องนี้ที่คุณเข้าไป ซึ่งมันไม่กว้างอ่ะ ห้าสิบ มิลมันทำไม่ได้แล้วคุณจะถอยไปก็คือต้องอยู่นอกห้องแล้ว จบ หมดโอกาสในการได้ภาพแล้ว ซึ่งมันก็ มันก็เกิดในหลายๆกรณี อย่างเช่นยุคปัจจุบันเนี่ยเรานิยมใช้แบบพื้นที่ให้ได้แบบเอ่อ ให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างเงี้ย เลนส์ห้าสิบ มิลอาจจะไม่พอนะครับ ถ่ายรูปเล่นในห้องนี่คือแบบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อาจจะต้องเป็นเลนส์ที่แบบกว้าง กว้างกว่านั้นนิดนึง อืม ทีนี้ข้อเสียข้อถัดไปก็คือ พอเราเห็นมันบ่อย เห็นมันเยอะเนี่ย ภาพมันอาจจะแบบน่าเบื่อแล้วก็จำเจอ่ะ บางทีรู้สึกเอียนนะ ดูรูปจากเลนส์ห้าสิบ มิลเนี่ย เออ มันเอียนอ่ะ มันแบบ มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน พอเราใช้บ่อยๆเนี่ย ยิ่งบางคนเนี่ยครับ เอ่อ มีเลนส์ห้าสิบ มิล ผมเชื่อว่าคนใช้ Leica เนี่ยมีเลนส์ห้าสิบ มิล แต่ละคนเนี่ยเกินหนึ่งตัวอยู่แล้ว ผมก็มีแบบห้าสิบมิลเกินหนึ่งตัว ห้าสิบ มิลพอสมควรเลยครับ ก็น่าจะเป็นระยะที่มีเยอะที่สุดมากกว่ามุมแบบอื่นๆแล้ว เนาะ มันให้ภาพที่เอียน มันก็น่าเบื่อ มันก็จำเจครับ ซึ่งนำไปถึง เป็นข้อเสียที่นำไปทำให้มันเกิดข้อดีที่สุดเลยที่ผมชอบ ห้าสิบ มิลก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะช่วยเราฝึกวิธีคิดครับ ว่าเรามีอุปกรณ์แบบเดิมมุมแบบเดิมเนี่ยเราจะสามารถขยับตัวและเคลื่อนตัวไปยังไง หรือทำยังไงให้ ห้าสิบ มิลน่ะ เป็นแบบเป็นมากกว่า ห้าสิบ มิลที่ทุกคนเคยทำ เออ คิดดูดิ มันป่ะ มันเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไปแล้วอะ เออ แต่สุดท้ายนี้ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะจบ อี พี นี้ไป ผมว่า เอ่อ สุดท้ายแล้วเนี่ย การเลือกเลนส์ให้เหมาะกับการใช้งานเนี่ย เป็นอะไรที่ดีที่สุดเนาะ ทุกคนไม่ต้องตามผมหรอกครับ แต่ว่าถ้าถามว่าผมชอบเลนส์ระยะไหนณเวลานี้หรือว่าระยะโปรดของผมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ห้าสิบ มิล โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับภาพที่ สามสิบเจ็ด นะครับ มีคำถามก็ฝากกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ